สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ครูจะมาพูดถึงเรื่องการบรรจุชิดที่สุดนะครับ ก็คือ closest packing นะครับว่ามันมีกี่แบบแล้วก็เป็นแบบใดบ้างนะครับ ก็ขออนุญาตเฉลยเลยว่ามันมีอยู่ 2 แบบที่สำคัญนะครับ แบบแรกก็คือเป็น cubic closest pack นะครับหรือว่าเป็น CCP นะครับ ซึ่งหน่วยเซลล์ของโครงสร้าง CCP เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบลูกบาศก์กลางหน้าหรือเป็น Face Center Cubic หรือ FCC นั่นเองนะครับ งั้นให้จำว่า CCP ก็คือ FCC นะครับ มันแพ็กกันจำได้ไหมครับ FCC ในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราบอกว่ามันมีจำนวนอนุภาคในหน่วยเซลล์เนี่ยทั้งหมด 4 อนุภาคเห็นไหมครับ มันบรรจุชิดกันมาก สามารถบรรจุได้ตั้ง 4 อนุภาคต่อหน่วยเซลล์นะครับ และแต่ละอนุภาคเนี่ยก็จะมี coordination เป็น 12 นะครับ ซึ่งรูปนี้ก็จะทำให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นว่า 12 เนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ คราวนี้ครูขออนุญาตย้ำนะครับว่าในกรณีของ cubic closest pack เนี่ยนะครับ ก็จะมีการจัดเรียงอนุภาคเป็นชั้นๆนะครับจำนวนที่จะซ้ำกันเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ชั้นนะครับ ชั้นที่ 1 ก็จะมีโครงสร้างเป็นแบบ A ชั้นที่ 2 ก็จะเป็นแบบ B ชั้นที่ 3 ก็เป็นแบบ C คำว่า A B C ก็แปลว่าแต่ละชั้นของอนุภาคเนี่ยเขาจะมีการจัดเรียงของอนุภาคเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ แตกต่างกันทั้งหมดในแต่ละชั้น 1 ชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 นะครับ ในกรณีที่ 2 ครับ จะเป็นการบรรจุชิดที่สุดแบบ hexagonal หรือเป็น hexagonal closest pack นะครับ หรือที่เรียกเป็น HCP ซึ่ง 3 ชั้นที่ว่านี้นะครับ ชั้นที่ 1 กับชั้นที่ 2 เนี่ยเขาก็จะมีการจัดเรียงตัวที่เป็นแตกต่างกัน A B นะครับ แต่ว่าชั้นที่ 3 เนี่ยก็จะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ใช้คำว่า A B A B A B นะครับ พวกเราสังเกตดูนะครับว่าชั้นที่ 1 กับชั้นที่ 3 เนี่ยก็จะมีการจัดเรียงอนุภาคเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ครูสรุปสั้นๆนะครับว่าการบรรจุชิดที่สุดมี 2 แบบนะครับ ก็คือ cubic closest pack นะครับ ก็คือ CCP กับที่เป็น hexagonal นะครับ หรือ HCP นะครับ ซึ่งในกรณีของ CCP ก็จะเป็น A B C A B C นะครับ ส่วนถ้าเป็น HCP hexagonal ก็จะเป็นแบบ A B A B นะครับงั้นคลิปนี้สำหรับการพูดถึงเรื่องการบรรจุชิดของระบบผลึกนะครับ แบบลูกบาศก์นะครับ ก็จบลงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ